ผัดฟักทองใส่ไข่พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เมนูอร่อยอร่อยค่ะ วันนี้ชอบชอบมากๆเลยค่ะ ฟักทองใส่ไข่นะคะ ไปดูวิธีทำด้วยกันค่ะ มีฟักทองที่หั่นเป็นชิ้นเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีต้นหอมค่ะที่หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมเครื่องปรุงรสต่างๆค่ะวันนี้นะคะ เสร็จแล้วก็จะเจียวกระเทียมใส่ไข่ไป4ฟองค่ะ วันนี้ใช้ไข่ไก่4ฟองนะคะ เพราะว่าฟักทองค่อนข้างจะเยอะค่ะ ก็เลยใช้ไข่4ฟองนะคะนี่ค่ะ ผัดไข่ไปเรื่อยๆก่อนค่ะเนาะ ผัดไข่ให้สุกค่ะ เนี่ยค่ะ ผัดไปเรื่อยก่อนนะคะ ถึงจะเอาฟักทองใส่ค่ะนะคะ พอไข่เริ่มจะสุกแล้วก็เอาฟักทองใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็เติมน้ำนิดนึงนะคะเนาะ เติมน้ำไปนิดนึงค่ะ เพราะว่าฟักทองเราจะได้สุกค่ะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะผัดให้เข้ากันก่อนค่ะ ผัดให้ฟักทองกับไข่เข้ากันสักหน่อยหนึ่งนะคะเนาะ เนี่ยค่ะ ผัดไปเรื่อยๆก่อนค่ะ เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราถึงจะเอาเครื่องปรุงค่ะ เครื่องปรุงรสต่างๆใส่ลงไปนะคะ พอเนี่ยค่ะ เครื่องปรุงใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำตาล คนอร์ ผงรส ผงนัวค่ะเนาะ ใส่เข้าไปค่ะ เราก็จะผัดให้เข้ากันนะคะเนาะ ผัดให้เข้ากัน เครื่องปรุงกับฟักทองเราจะได้เข้ากันค่ะเนาะ นี่ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ฟักทองก็จะเริ่มจะดีขึ้นนิดนึงค่ะเนาะ เริ่มใกล้แล้ว ใกล้จะสุกแล้วค่ะเนาะ แต่ยังไม่สุกที เสร็จแล้วเราก็จะเอาซอสค่ะ ซอสหอยนางรมใส่เข้าไปค่ะเนาะ ใส่เข้าไปขั้นตอนนี้ค่ะเนาะ ใส่เยอะอร่อยเยอะนะคะ ใส่พอประมาณค่ะเนาะ ไม่ต้องใส่เยอะค่ะ เดี๋ยวมันจะเค็ม เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วก็ผัดให้เข้ากันค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ นี่ค่ะ ผัดไปเรื่อยก่อนค่ะ นะคะ ถ้าอย่างนี้ก็เติม ทยอยเติมน้ำเรื่อยๆนะคะ เพราะฟักทองยังไม่สุกค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาฝามาปิดค่ะเนาะ ฟักทองเราจะได้สุกค่ะ สุกแล้วค่ะฟักทอง นี่ค่ะ ฟักทองสุกแล้วก็ใส่ต้นหอมเข้าไปเลยค่ะ ใส่ต้นหอมเข้าไปนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ จะใส่ต้นหอมค่ะเนาะ น่าทานมากๆเลยค่ะ เมนูโปรดค่ะ เมนูโปรดมากๆเลย เป็นผัดไข่ใส่ฟักทองค่ะ อร่อยอร่อยนะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ผัดฟักทองใส่ไข่ นี่ค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ น่าทาน ชอบมากๆเลยค่ะ เมนูนี้เมนูโปรดค่ะ เมนูบ้านๆนี่แหละค่ะเนาะ อร่อยมากๆเลย เสร็จแล้วเราก็จะไปทานแล้วค่ะเนาะ ตักใส่จานแล้วค่ะ จะไปทานแล้วค่ะ นี่เลยค่ะ ไปทานด้วยกันเลยค่ะ ผัดฟักทองใส่ไข่นะคะ นี่ค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะทุกคน บ๊ายบาย